สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถทุกท่านค่ะ วันนี้ป้านาถพาเข้าวัดนะคะ ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด ไม่ไม่ไม่ได้แปลกอะไรค่ะป้านาถพาเข้าวัด ไม่ได้ไม่ได้ผิดประเด็นนะคะ ค่ะ ตรงประเด็นเลยค่ะ เข้าวัดหาเหรียญค่ะนะคะ ฝนตกค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถเข้าวัดทีฝนตกหนักเลยค่ะ ฝนตก คือทางวัด โทรให้ป้านาถมาเอาเหรียญ เหรียญ เหรียญชำรุดนะคะ เอาไปแลก เหรียญดำ เหรียญชำรุดนะคะ เหรียญ เหรียญที่ทาง ไปแลกธนาคาร แลก เอ่อ ร้านสะดวกซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ทางวัดเขา ฝากให้ป้านาถไปเอาไปแลกคืนกรมอะค่ะ คืนกระสาบนะคะ วันนี้ป้านาถมีโอกาสนะคะ มาถึงก็กราบหลวงพ่อก่อนนะคะ ค่ะ วัดนี้ป้านาถคุ้นเคยมากค่ะ นะคะ กราบหลวงพ่อด้วยกันนะคะ มีคนมาถวายไข่เค็มเยอะเลย แก้บนนะคะ เขาบนเขาแก้บนเขาไข่เค็ม ไข่เค็มแก้บน ขึ้นมาบนวิหาร ปกติคนจะเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ฝนตก ปกติแล้วคนจะมากราบไม่ไม่ขาด ตู้บริจาคดอกไม้ธูปเทียน
สวัสดีค่ะ ไม่หน้าอายตาเลยนะ หายเลย ไม่หายนี่ไงมาเห็นหน้าอยู่นี่ไง
อนุโมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ
คิดถึง
ทำบุญหยอดตู้กัน
คิดถึง คิดถึงอยู่ตลอดแหละ
รับบุญทุกท่านนะคะ
นั่งไกลๆกระเป๋าคนอื่น
ค่ะ ทุกท่านรับบุญด้วยกันนะคะ
ไข่ไข่เค็มเหมือนกันเนาะ ซื้อตรงใต้สะพานไหม อยู่ไกลไหมพี่อยู่อยู่ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง อ๋อบนเก้าสิบเก้าไม่ได้เหรอ เดี๋ยวบนร้อยหนึ่ง ได้ แล้วแต่เลข แล้วแต่เลข นี่อยู่ตรงปตท อยู่อยู่นู่นค่ะอยู่ค่ะ ตลาดอยู่ค่ะ ตลาด
ค่ะธูปเทียนดอกไม้กราบด้านล่างค่ะ
ซับรู้ ที่ตลาดซับ
ถ้าจะ ขึ้นไปกราบองค์ท่านข้างบนไปแต่เฉพาะตัวค่ะดอกไม้ธูปเทียนวางข้างล่างค่ะจุดธูปไว้ข้างล่าง
แล้วก็การให้ถึงเก้า ไปซื้อไปแล้ว ได้บนไม่ได้งานดีได้งานโรงพยาบาล
ไหว้หลวงพ่อเสร็จป้านาก็เดินไปเอาเหรียญ
ได้งานโรงพยาบาล
เหรียญอยู่ด้านหลังอยู่ใต้วิหาร ฝนตกค่ะป้านาขับรถเข้ามา เข้ามาข้างในป้านาจริงไม่อยากจะ ขับรถเข้าไปเหยียบพื้นที่อะไรอย่างนี้เลยนะคะแต่ เหรียญหนักค่ะ ถือไม่ไหวต้องอ่ะเอารถเข้าไปจอดตรงนี้ กลับแล้วค่ะแม่ลิศ ค่ะ ป้านาได้เหรียญเรียบร้อยเดี๋ยวน่ากลับถึงบ้านแล้วนะคะเหรียญที่ป้านาได้มาจากวัดเนี่ยค่ะ หนักมากค่ะเป็นเหรียญชำรุดนะคะส่วนมากจะเป็นเหรียญ เนี่ยค่ะเหรียญดำ เทให้ดูเลยดีกว่าอึ๊บ เนี่ยค่ะจะเป็นทองเหลืองทองแดงรวมกันป้านาจ่ายตังค์อุ้ย ป้านาจ่ายตังค์เขาไปแล้วนะคะเขาเขาบอกคือป้านาบอกให้เขา ทองเต็มเลยเห็นไหมคะเหรียญวัด ป้านาบอกให้เขานับ นับมาประมาณหนึ่งแล้วก็ชั่ง ใช้ชั่งชั่งแล้วก็นับ ไม่ใช่นับอ่านับแค่นั้นค่ะแล้วบวกเอา ค่ะมาชมต่อกันค่ะเหรียญ หนักมากค่ะ เนี่ยค่ะป้านาให้เขา ให้เขานับอุ้ยอุ้ยอันนี้บาท ปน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  เดี๋ยวค่อยเก็บไม่เป็นไร มีเหรียญ โหเหรียญห้าคือเนี่ยค่ะเหรียญเหรียญชำรุดนะคะไปแลกธนาคารไม่ได้แลกเซเว่นไม่ได้แลกแลกร้านสะดวกซื้อไม่ได้ค่ะเขาฝากให้ป้านาไปแลกที่กระสาบให้นะคะ เหรียญหนึ่งบาทหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ทองสามพันสองร้อยยี่สิบ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ ปนไม่อะไรเดี๋ยวค่อยเก็บเนี่ยค่ะ เหรียญที่เขาหยอดตู้เนี่ยค่ะจะมีทองติดเต็มเลยนะคะเนี่ยค่ะทอง กระดุมเสื้อก็มี เนี่ย เหรียญวัดนะคะจะมีประมาณอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้สมุดปราการ ค่ะ ช้างเอราวัณ จะมีจะมีเหรียญที่เป็นเหรียญเกี่ยวกับเหรียญพระเหรียญอะไรต่ออะไรเยอะค่ะเยอะที่ป้านาชอบเพราะตรงนี้แหละค่ะ ลำพังที่ว่าแลก เหรียญธรรมดาก็ไม่มีอะไรมากค่ะแต่จะมีแบบจะมีอะไรแปลกๆมีให้มีให้ มีให้เล่นสนุกอะค่ะมีให้ค้นหาค่ะ เดี๋ยวป้านาก็คัดทองเหลืองกับทองแดงแยกกัน สนุกค่ะสนุก ไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะไม่สงวนนะคะเอ่อ ลองไปติดต่อวัดใกล้บ้านท่านดูนะคะ ไปขอแลกค่ะเอาเอา แบงค์ไปให้เขานะคะเขาบางทีเหรียญเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะไปแลกเขาไปแลกธนาคารธนาคารก็ไม่รับนะคะไปแลกร้านสะดวกซื้อเขา เขาก็ไม่เอาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเป็นภาระของทางวัดนะคะทางวัดลำบากเราอ่ะไปช่วยแบ่งเบาภาระนะคะอย่าง อย่างป้านาถไปอ่ะนะคะทางวัด เขา บอกว่าแลกเอ่อนับได้อยู่ประมาณ ห้าพัน บาทโดยประมาณป้านาถก็ให้เขาไปเลยค่ะ ห้าพันห้า หกพัน อะไรอย่างนี้คือทำบุญเขาบอกมันเกินนะบอกเขาบอกก็บอกเขาว่าส่วนเกินฝากหยอดตู้ตู้น้ำตู้ไฟตู้อะไรก็ได้ค่ะ ก็ประมาณนั้นทำบุญใช่ไหมคะเราปกติเราก็ทำบุญกันอยู่แล้วเนาะ ค่ะอันนี้เราได้มาเล่นสนุกค่ะได้มาคัดได้มาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ได้มาลุ้นกันค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะเหรียญวัดนะคะอย่างที่เห็นเลย ค่ะก็จะมีเมื่อก่อนเลยนะคะ ทองแดงไอ้ทองเหลืองอาจจะเยอะมากเมื่อก่อนนะคะทองเหลืองจะเยอะมากแต่ตอนหลังเนี่ยทองเหลือง จะอัตราจะน้อยค่ะจะอยู่ที่ประมาณน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ของทองแดงนะคะ แต่จริงๆทองแดงอ่ะ เราเลือกคัดเอาเฉพาะ รัชกาลที่เก้าเก็บไว้ก็ได้เนาะเนี่ยค่ะปีที่บางบางพศก็เพราะรัชกาลที่สิบไปคืนกรม รัชกาลที่เก้าเราก็เก็บไว้ก่อนก็ได้เนาะ ไว้เดี๋ยวถ้าคัดแล้วเจออะไรแปลกๆเดี๋ยวป้านาจะมาอัปเดตให้ให้ทุกท่านทราบนะคะ จะเอามาให้ชมกันนะคะถ้าถ้าคัดแล้วได้ ได้เจออะไรที่แปลกๆอ่ะนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่ปีห้าสองเห็นไหมคะห้าสองยังมีสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขอคัดแล้วเจออะไรแล้วเดี๋ยวป้านาจะมานำเสนอให้รับชมกันนะคะค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆคุณพระคุ้มครองทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ